ทำไมในสภามีคุกด้วย
ใช่ งงนะเนี่ย
แปลกๆนะ
ร้อนขอตัดสิน
เฮ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุกเอาไว้ขังลิงฮะ
เจรักอยากเป็นผู้พิพากษา
ไม่เดี๋ยวคนคนที่ยืนตรงนี้คือคนที่ต้องเป็นหมายถึงอะไรนะเขาเรียกว่า
อันนี้ทนายไม่ใช่หรอคะไม่ใช่
คน
ผู้ต้องหาต้องนั่งเก้าอี้แต่ว่าแต่ว่าผู้อันนี้คือทนายคนหัวหลักหัวโตอันนี้คือ
เข้าเข้ามาในศาลเขาไม่มีผู้ต้องหาแล้วก็มีจำเลย
จำเลยกับผู้ร้องทุกข์
อ๋อ
จำเลยไม่ใช่จำเลยธรรมดาครับ
แล้วถ้าผม
จำเลยเยอะแยะไม่มีอะไรจะกล่าว
กำลังจะบอกเลยว่าถ้าร้องเพลงได้หรือเปล่า
ไม่ทันแล้วล่ะ
ร้องยังไงก็ได้ฮะอย่าให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ
ใจรักขอตัดสินว่า
ตัวเล็กน่ารักที่สุด
ไม่พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็กกลับไปหาพี่ยูก่อนเลยไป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 
นางทัวดี
อ๋อวันนี้วันนี้อายุวันนี้อายุไม่อยู่แล้วไม่เห็นตัวเล็กทะเลาะกัน
นางทัวดีไปไหน
นางทัวดีไปกินน้ำย่างยังไม่ยอมกลับมานางทัวดี
มาแล้ว
เออมีมีคนไหนจะนั่งนั่งแล้วบอกเดี๋ยวผมเหยียบให้เหยียบให้
นางทัวดีขี้เกียจ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
เพราะ
คำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจ
คุณอย่ามาทำ
จ้าจ้า
ให้ประกาศเรียกกุจิหรือเปล่า
หากไม่รักจะเจอดี
เล่นต่อเพลงกันเลย
ตัวเล็กหากไม่หนีจะกวนใจนะ
เห็นห้องขังไหมไปเล่นในห้องขังก่อนไหม
ไม่รอดกันเลยครับ
ให้หนูร้องต่อนะคะ
พี่วิกนักข่าวขอเข้าไปด้วยไม่ได้ใช่หรือไม่
ตู้ของของเราอยู่ข้างนอกอย่างเดียวปะ
อะไรนะ
ข้างในมีครับพี่
นักข่าวขอเข้าไปด้านในได้ไหม
อยู่ไหนล่ะคะพี่สอ
โอเคได้
พี่พี่เอาหาหนูพี่เอา
พี่
อ่านสื่อก่อน
คอมคอมรุ่น
ดังโดดักดูดาดา
คอมวันนี้สามารถโหลด พับจี ได้ไหมฮะ
ได้
ได้ครับ
เป็นคอมหมกนะจริงๆมันดูสเปคมันดูเก่านะจริงๆมันแรงนะเป็นคอมหมกมันสายหมก
พี่
เราพูดเราพูดฮัลโหลจาวิสอะครับเดี๋ยวมันออกมาเลย
เย้
พี่พี่อย่ามองพี่เดี๋ยวเห็นไอดีผม
ช้าไม่ให้
ไม่ใช่มึงมึงลองพูดเดี๋ยวฮัลโหลวิกเตอร์เนี่ยจะมาเลยทันทีเลยลองดูลองดู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ พับจี มันต้องใส่แผ่นก่อนปะ
หรอหรือว่าต้องเรียก
ใส่แผ่นแผ่นดิสอะแผ่นดิส
แผ่นดิสอะแผ่นดิสสีดำๆอะ
เอ่อมันต้องเป็นตัวไหนฮะตัวแคกหรืออ่า
ตัวคุกฮะตัวคุก
แค่คุกอะเราดูเราดูเราดูมันเขียนคุก
จะรังข้างบนได้ยินเด้อถ้าเกิดคุย
โอ้โหกดมาเจอตี้โนด้าเว้ย
โอ้โหมึงมึงเล่นแล้วเหรอมึงโหลดเร็วจัง
ข้างล่างได้ยินนะคะถ้า
เน็ตที่สภาก็แรงอยู่นะพี่
อ๋อขอโทษทีโหลดเร็วมากเลย
ข้างบนข้างล่าง
เน็ตเน็ตร้อยกิกอะฮะ
โอ้โห
ล่างก็ได้ยินเสียงข้างบนหมามา
ว้าว
ข้างบนก็ได้ยินเสียงข้างล่าง
ช้าจังเลย
ใช่ใครเขาจะเข้าไป
อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนพื้นมันบาง
เอาไว้
แต่พี่จะดาวพูดอยู่หลังสภายังได้ยินเลย
พี่ผมเจอเอสคูลุส
ฮะ
โอ้ย
ถ้ามันลำบากก็ไม่ต้องพูดก็ได้ ถ้ามันลองลำบากเดี๋ยวไม่ต้องพูด
จีแทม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 
พี่หรือเปล่าคะ
ทิศสามร้อยสามสิบ
พูดค่ะ เพราะว่าพี่
เคมาเคมา
สะเดาก็เสียง
ต้นไม้เห็นหรือเปล่า
เคเข้ามาแล้วเคเข้ามาแล้ว
เชิญค่ะยามากุจิ
เชิญ เจตือค่ะ
โทษทีโทษที
ตรงกลางเลยค่ะ เจตือ
Sorry
หมอหมอหมอ
Sorry
No problem.
เอาไปครับ
สักครู่นะคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ หัวหน้าแก๊ง
ไปยืนข้างพี่วิกดีกว่า พี่วิกไปยืนตรงกลางกับพี่หมอดิ
ค่ะ
เห็นสองดวงมองไม่เห็นใครแล้ว
ทุกท่านทำความเคารพท่านประธาน
สวัสดีครับ
สวัส
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครวะประธาน
สวัสดีค่ะสภา
โอเคค่ะ
ที่สูงสุด
เนื่องจากอ่าทางยามากุจินะคะ ได้ทำการอ่าขอเรียกตัวฝั่งเจเนซิสเพื่อจะมาขอต่อรองเพื่อจบเรื่องนะคะ เดี๋ยวให้ทาง
สวัสดีครับ
ต้องให้ให้ทาง เดี๋ยวนะ
อ่า
ใครเป็นคน
ผมขอทราบ
เริ่ม
ฮัลโหลอยู่สอยู่สภาอยู่สภามาเลย
ผมขอทราบ
เออมาก่อนมาก่อน
เรื่องตัวนี้หน่อยครับว่าเหตุเกิดจากอะไรครับ
เรื่องมันเริ่มต้นจากอ่าอ่าฝ่ายใครพูดก่อนครับ
นะครับต้องให้สภาบอกครับว่าจะให้ทางฝ่ายเจเนซิสหรือว่าทางผมเป็นคนแจ้งเรื่อง
อ่าโอเค
บอกเหตุผลนะ
งั้น งั้นให้ทางเนื่องจากวันนี้ทางเจเนซิสเป็นคนมาขอจบเรื่องนะครับ ขอให้เจเนซิส
ทางยามากุ
เอ้ยทางยามากุชิได้เป็นคนจบเรื่องนะครับ ขอให้ยามากุชิได้เล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ได้ครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานที่ท่าเรือครับท่าเรือก่อนที่จะขึ้นไปเกาะเนาะก็คือว่าทางทางเจเนซิสเนี่ยเขาได้โทรเรียกให้เราว่าขอมาคุยกันหน่อยที่ตรงท่าเรือโอเค
ไม่ได้ เฉย
เราก็มานะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยที่เขาแจ้งมาว่าเขาไม่พอใจก็คือหนึ่งจะเป็นเรื่องของการขายของตัดราคานะครับ ในส่วนของหมูป่า แล้วก็ในส่วนของหมูเชือดนะครับ แล้วก็จะมีอีกสถานการณ์อีกสองสถานการณ์ก็คือในเรื่องของรถชนนะครับ ที่เขาแจ้งมาเมื่อวานจะเป็นในเรื่องของอ่าการชนกันที่ตกปลานะครับ เคสแรกก็คือว่าเป็นการชนคน โดยที่เขาแจ้งว่าทางเราเนี่ยเป็นคนขับรถชน ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่คนของแก๊งเรา แต่ว่าเป็นแค่คนรู้จักของแก๊งเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่ารถลิมูซีนสีน้ำสีชมพูของเราเนี่ยเราเอาไปจอดและคราวเนี้ยด้วยการที่คนไปตกปลาค่อนข้างเยอะ เลยทำให้มีการดันตูดกันไปเรื่อยๆ จนไปกระทบกระทั่งกับรถของเขานะครับ ก็จะมีสี่เรื่องหลักๆ แล้วก็จะมีเรื่องที่คุยกันยิบยิบย่อยๆเมื่อวานก็คือจะเป็นเรื่องของ War Zone แต่ว่าด้วยทางนี้ทาง Genesis เนี่ยแจ้งว่าทาง War Zone เนี่ยเขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว ก็คือจะมีสี่เรื่องหลักๆ ที่เขาทำให้เป็นประเด็นในส่วนของการคุยกันเมื่อวาน และก็มีการเปิด story กันทั้งเมื่อวาน ครับผมก็คือ story จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ
เจเนซิสครับเชิญครับในมุมมองของเจเนซิสครับ
เรื่องมันเริ่มจากที่ที่ทางพี่เขาพูดเลยครับ แต่ว่าการที่ผมเปิดเขาเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเพราะว่าเหตุผลพวกนั้นครับ ผมเปิดเพราะว่า คุณสตีฟอะครับ เขาพูดจาไม่ดี เขาพูดเหมือนแบบพวกผมแบบไปอะไรกับเขามากมายอะเขาเขาบอกเขาบอกเริ่มต้นมาว่า เราจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ผมก็คิดในใจนะครับว่า ผมยังไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้บอกราคาที่ผมจะเรียกร้องเลย คุณก็มาพูดแบบนี้ซะแล้ว ผมก็เลยคิดอ่าแล้วถ้าไม่เป็นเพื่อน น้องผมก็เลยบอกว่างั้นสองแสนแล้วกันถ้ามาพูดแบบนี้ พอสองแสนปุ๊บเขาก็พูดมาอีกว่า ถ้าจ่ายสองแสนเนี่ย จะจบเลยใช่ไหมเรื่องทุกอย่างพวกผมก็โอเค แต่ในนั้นเขาก็มาพูดมาอีกว่า จะได้รู้ไว้ จ่ายแล้วจะได้จบ แล้วจะได้ดูไว้เจเนซิสจะเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้ครับ เหมือนเขาว่าพวกผมอะคือพวกผมไปเรียกเขาเยอะแยะอะไรอย่างนี้ครับ ทั้งที่ตอนแรกเขายังไม่ได้ทราบเลยนะครับ ว่าพวกผมจะเรียกอะไรบ้าง
ขออนุญาตครับ
อืม
ขอเรียงไทม์ไลน์จากทางเทเนซิสนะครับว่าอ่าเรียกเงินสองแสนก่อน หรือว่าพูดว่าจะได้รู้ว่าเจเนซิสเป็นคนแบบนี้ก่อนฮะ ไม่ทราบว่าลำดับไหนมาก่อนมาหลังครับ
คือตอนแรกอะครับ คือผมยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเรียกอะไรบ้าง น้องก็บอกว่าแต่ว่ามันมีค่าแบบเสียหายหน่อยนะ อย่างเช่นหมูเนี่ยเพราะน้องผมก็เสียผลประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสตีฟก็พูดว่าจะเอาอย่างนี้เหรอ ขอโทษก็คือไม่ไม่หายใช่ไหมคือที่เรามาคุยกันถูกไหมครับ ก็คือจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ผมก็แบบเฮ้ยเราคุยกันดีๆนะ เราจะไม่เป็นเพื่อนอะไรอ่ะ คือคุณทำผิด คุณก็ต้องจ่ายค่าเสียหายถูกไหมครับ แต่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมจะเรียกร้องอะไร ถ้าผมบอกแล้วว่าเรื่องแค่เนี้ยผมเรียกสองแสนเรียกสามแสนเนี่ยมันอาจจะมองว่าผมอ่ะเกินไปหน่อย แต่ผมยังไม่ได้บอกราคาที่ผมเรียกร้องเลยนะครับ ราคาที่คุณต้องจ่าย แล้วทำไมถึงคุณถึงมาพูดแบบนี้ล่ะครับ
อ่าเท่าที่ผมจำความได้นะครับ เหมือนกับว่าคุณน้องอีกคนนะครับ ที่เป็นชื่ออะไรนะคุณโรเล็กซ์ใช่ป่ะฮะที่ว่าเรียกมาสองแสนก่อนใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็หลังจากตรงนั้นน่ะ เราก็ทำการรวมเงินกันเรียบร้อยละ แล้วพอหลังจากที่เราเตรียมเงินมาอยู่ในตัวเรียบร้อยเนี่ยกำลังจะโอนให้
ดูในแมป
ทางคุณทางคุณก็เข้ามาบอกว่าทางผมอะ
มันมีทางเข้าอยู่อะ
ตัว ด้วยตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ฟัง ผมไม่ยอมรับถูกต้องไหมครับ ผมพูดถูกไหม
อ่าไม่ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ คือผมก็บอกว่า แล้วเขาก็เลยถามว่าคุณสตีฟก็เลยถามว่าจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เค เค
คือถ้าจ่ายสองแสนแล้วเนี่ย ทุกเรื่องคือจบใช่ไหมที่เราบาดหมางกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ผมก็บอกว่าใช่
นนี้พูดเองกับปากเลยว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราจ่ายสองแสนปมทุกอย่างที่เคยผูกกันไว้เนี่ย
ใช่ครับ
คือมันคลายหมดใช่ไหม
ถูกครับ
และทางเนี้ยคุณก็รวมกันวิ่งไปคุย ที่ริมทะเล ถูกต้องไหมครับ ถ้าผมเรียงไทม์ไลน์ผิดขัดผมได้เลยฮะ
อ่าผมอาจจะคุยก่อนหรือหลังแต่ว่า ตอนแรกผมก็จะจะยอมรับนะครับสองแสนเพราะว่าผมก็ไม่พอใจคำพูดที่ว่าเราจะไม่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าผมก็ไม่พอใจผมยอมรับแต่ผมก็จะรับไว้สองแสน แต่คุณสตีฟเขาก็ยังไม่จบ ถูกไหมครับเขาก็ยังจะพูดว่าเจเนซิสจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ผมจะได้รู้ว่าเจเนซิสเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับมีการพูด
นั่นแหละครับใช่ครับผมผมถึงไม่พอใจครับแล้วผมก็เลยจะไม่เอาเงินแล้ว
ขึ้นจริง อ่าฮะ โอเคครับงั้นผมขอถามงั้นผมก็เนี่ยเอาเอาเป็นว่าการโต้เถียงระหว่างสองสองแก๊งเนี่ยตอนเนี้ยคือจบละเท่าที่สภาทราบเรื่องครับสภาคิดว่าอย่างไร
อ่า
ผมว่าตอนนี้เอ่อ ทางอ่ะผมจะ ถามเลยว่า ตอนนี้ครับ ยังติดใจเรื่องอะไรกันอยู่
อ่าถ้าถามว่าติดใจเรื่องอะไรอยู่ผมติดใจแค่เรื่องคำพูดครับเพราะว่าเรื่องเรื่องอื่นๆผมมองว่ามันเล็กน้อยครับเราสามารถคุยกันได้ แล้วก็ค่าเสียหายมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วครับตอนแรก
เขาตีกัน
ผมติดใจคำพูดเขาที่ว่า
ก็ตีเหลี่ยม
ผมจะได้รู้ไว้ว่าเจเนซิสเป็นแบบนี้
เอา
เขาก็ไม่ยอมหยุดพูดสักทีผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรทั้งที่เขาจะเป็นคน
มา
ขอจบ เมื่อวานนะครับ
ก่อนที่อ่าก่อนที่เราจะพูดคำนั้นออกไปอะค่ะ เราได้ยินใครสักคนหนึ่งที่ shouting ใช่ไหมพี่เลิฟเขาบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยใช่ไหม เอาเลย
จะมีจะมีสองคำเขาว่าเปิดเลยกลับไปเบิกซิลิก้าดิ
อืม
เออ
ผม
ขออนุญาต
ถ้าถ้าผมพูดผิดนะครับทักท้วงได้เลยฮะ
ขออนุญาตพูดนะครับ
ครับ
ขออนุญาตพูดนะครับก็คือเรื่องเรื่องใบเบิกเซกาครับอันนี้ยอมรับครับว่าพูดจริงครับ เพราะว่าคือผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะต้องต้องยังไงผมก็ต้อง standby ไว้ก่อน ซึ่งซึ่งผมว่ามองในกรณีนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ที่ผิดอะครับด้วยด้วย แค่แค่บอกว่าไปเบิกเซกาเตรียมไว้ครับ
ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดครับแต่ว่ามันเป็นการข่มขู่ฮะ
เออในในลักษณะนี้ขอถามขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะครับเออช่วยชี้แจงคำว่าข่มขู่ในในบริบทของการไปเบิกซิลิก้าดิให้ให้ฟังหน่อยครับ
เพราะว่าคำว่าเบิกซิลิก้ากับคำว่าเอาเอาเลยเอาเลยเนี่ยครับมันพูดขึ้นมาพร้อมกันก็คือว่าหนึ่งมันต้องมีการปะทะถูกต้องไหมครับอันนี้คำพูดคงไม่ได้แบบว่าเอาเลยชวนกันไปล่าสัตว์นี่คงไม่ใช่แน่นอนละในเรื่องของความหมายคำนั้นนะ
เอาเอาเลยนี่คือได้ยินมั่นใจว่าพูดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับได้ยินเต็มสองหูฮะ
ฝั่งเรามีใครพูดปะ นอกจากคำว่าเบิร์ซิก้าที่โรเล็กพูดอะ
ผมเอง น่าจะผมแหละ
ที่สภา
แต่แต่อันนี้พยังได้ยิน
นี่ไง airdrop มาแล้ว airdrop โดยงานมาแล้ว
ไม่ใช่ละ
ที่เราไม่พอใจแล้วอะ
เดี๋ยวนะฟังนะ
สอง คำพูดนี้ออกมาสองรอบครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคนะครับ
ผม
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เอ่ออย่างที่วิกเตอร์ถามนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่ยังค้างใจกันอยู่สำหรับทั้งสองก็คือทาง Genesis บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของ
ของคำพูด
เป็นเรื่องของคำพูดเนาะว่าเป็นการคำพูดว่าจับแบบนี้ใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้ในส่วนของยามากุชิครับที่วันนี้เอ่อมาขอให้ทุกอย่างมันยุติเนี่ยทางยามากุชิเนี่ยยังมีเรื่องอะไรที่ยังติดค้างอยู่ไหมครับ
ทางผมไม่มีครับ ถ้าขอเรียนตามตรงเลยก็คือว่าทางผมเนี่ยสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว สภาลองนับหัวดูก็ได้ครับ อันนี้ผมเรียนตามตรงเลยว่าด้วยกำลังและทรัพยากรทุกอย่างเราด้อยกว่าเขาทุกทางฮะ เราไม่มีอะไรที่จะสืบสาวราวเรื่องหรือว่าติดใจเอาความในอนาคตอีกแน่นอนฮะ ในส่วนของสตอรี่ตรงนี้นะครับ
งั้นเอ่อ งั้นขอย้อนไปที่ประเด็นเรื่องแรกตอนนั้นที่มีเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันในเรื่องของการเรื่องราคาสินค้าใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เนี่ยทาง Genesis บอกว่าตอนนั้นเรียกเงินไปเท่าไหร่นะครับ
เออในกรณีนั้นผมยังไม่ได้พูดครับว่าเรียกเงินไปเท่าไหร่
อืมแล้วที่ว่าสองแสนนี่คืออะไรเอ่ย
สองแสนคือหลังจากที่เขาเอ่อพูดมาแบบนั้นครับว่าคือผมยังไม่ทันบอกบอกเอ่อเรื่องว่าจะเรียกร้องเท่าไหร่แต่เขาพูดแบบด้วยใช้น้ำเสียงด้วยด้วยบริบทของชุดคำพูดนั้นด้วยครับที่อย่างที่พี่คินครับได้ได้เล่าไปก็คือพวกเออ
อืม
เขาบอกว่าก็คือจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะไม่เป็นเพื่อนกัน
เราจะไม่เป็นเพื่อนกันครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
คุณก็เลยเรียกเขาไปสองแสน
ผมก็เลยผมก็ผมก็เลยคิดว่าไอ้ไม่เป็นเพื่อนเนี่ยแล้วจะเป็นอะไรครับก็คือเป็นศัตรูกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมคุณไม่ถามก่อนว่าสถานะจะเป็นยังไงต่อฮะเพราะ
ไม่
อ่า
ว่า
ทำไมคุณไม่ถาม
เดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวขอขอขอ
ก่อนล่ะครับว่าว่าผมจะเรียกร้องอะไร
อ่า
เดี๋ยว
อะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาต
ให้เกียรติ
ใจเย็นๆใจเย็น
เพิ่มเติม
สภานิดนึงนะครับให้เกียรติ
ขอ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับก็คือ
สภาตรงนี้นิดนึงนะครับ ทั้งสองมาไกล่เกลี่ยนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตใช้เอ่อใช้คำพูดเดียวกับที่ทางยามากุชิได้ได้เอ่ยไว้เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอย่างเช่นเหมือนอารมณ์แบบเซริก้าเลยครับในเมื่อบอกว่าบริบทนั้นคือการข่มขู่มันไม่ต่างอะไรกับบริบทเมื่อสักครู่นี้ครับว่าถ้าบอกว่าเราจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมคือสถานะมันจะเป็นอะไรกันครับเป็นแฟนเหรอครับมัน
อ่ะ เชิญครับ
เป็นคนไม่รู้จักก็ได้ครับ
มันมันดูตลกไหมครับ แล้วคนคนไม่คนไม่รู้ในในบริบทของคนที่มันตั้งแก๊งมาแล้วครับคนไม่รู้จักผมว่ามันผมว่ามันไม่ใช่แล้วหรือเปล่าครับ
การตั้งแก๊งอะครับมันไม่จำเป็นต้องฟาดกันทุกวันก็ได้ถูกต้องไหมครับ
แต่
อย่างอ่ะอย่างผมเนี่ยคุณลองมองผมนะคุณรู้จักผมไหม
อ่าใช่ครับผมไม่รู้จักคุณและ
ฉะนั้นเราไม่ใช่เพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่าลักษณะเดียวกับการที่ที่เออบอกอย่างนี้เลยครับว่าในฐานะที่เราก็ไม่รู้จักกันตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราต้องบอกเราจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมแล้วไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้อันนี้คือช่วยชี้แจงตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่าส่วนตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมอธิบายไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ได้เป็นคนพูดเนาะผมเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ยคือมาเจรจามาเจรจาทางฝั่งของยามากุชินะครับ
ครับผม
โอเคถ้าตรงนั้นนะครับผมขอใช้คำพูดเมื่อวานเลยว่าผมขอโทษนะครับในส่วนของสิ่งที่ทางกลุ่มของผมเนี่ยได้พูดออกไปนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆจากใจ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมันอาจจะด้วยความปากไวด้วยอารมณ์หรือว่าอะไร แต่ณตรงเนี้ยครับผมขอโทษจากใจเลยว่าคำพูดเมื่อวานขอโทษครับ
อ่า เดี๋ยวนะครับเอาโอเค ตอนนี้ด้วยเวลาเวลาก็ค่อนข้างบีบเนาะผมจะขอเสนอว่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทางสภา เราจะขอไปปรึกษากันประมาณไม่เกินสองนาที
ได้ครับ
ได้
เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอย่างนี้เอ่อข้อเสนอทางทางยามากุชิที่จบเนี่ย ก็คือมาขอยื่นยุติเรื่องจบถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ทีนี้ทางเจเนซิส
เจเนซิส
เอ่อเห็นว่ายังไงครับ ยินดีที่จะจบไหมครับ
ยินดีครับ
ยินดีนะครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวขอขอทางสภาเรา
ขอ เอาเอาหลานไปด้วยครับ ไม่มีใครดูแลหลาน
แล้ว ต้องการที่จะเรียกค่าเสียหายอะไรหรือเปล่าครับ ทางเจเนซิส
ถ้าค่าเสียหายขอคุยกันก่อนได้ไหมครับ
อ่าโอเคครับผม
ครับพี่
อ่ะโอเค ทางเจเนซิสต้องการจะเรียกร้องค่าเสียหายเนาะ
ครับ
อ่ะงั้นผมให้เวลาด้วยด้วยเวลาเมืองค่อนข้างบีบเนาะให้ประมาณสักสองนาทีได้ไหมคิดว่าน่าจะมีพอจะมีตัวเลขกลมๆในใจกันอยู่ประมาณนึงแหละเนาะ
ได้ครับ
ได้ครับ
นะ แล้วก็ยามากุชิก็ลองคิดของส่วนของตัวเองไว้ด้วยว่าเอ่อเขาจะเรียกมาประมาณไหน เราลอง
ได้ครับ
เราลองมายันกันตรงกลาง
ได้ครับ
นะงั้นเดี๋ยวเชิญเชิญเอางี้ทางเจเนซิสออกด้านหลังก็ได้เดี๋ยวยามากุชิออกด้านหน้านะครับ
ครับผม
ขออนุญาตครับ
ครับ
เชิญครับ
คนละประตูเลยค่ะ
ด้านนี้ครับ
ประตูซ้ายกับประตูขวา
หนุ่มๆด้านนี้เลยครับหนุ่มๆหนุ่มๆสาว
สภาขออนุญาต ทางนี้ครับวิปเปอร์ครับทุกท่าน
วิปเปอร์
วิป
ช่วยหนูด้วย ลูกหนูงอน
วิปเปอร์นะครับทุกท่าน
มาเริ่ม
ผมมองว่าเรื่องนี้เล็กน้อยมากเลย ให้เขาไกล่เกลี่ยกันแล้วก็
ใช่
ถ้าเจเนซิสยื่นมาผมว่าถ้าจริง ๆ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้
เกินเกินเลขหนึ่งหนูว่ามันก็เยอะแล้วนะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถูกต้องไหมคะ
ครับ
ถูกต้อง
แล้วก็
อืมงั้นก็
ไฟ แค่แบบ น่าจะวันนี้กี่ไฟแล้วอ่ะวันนี้วันนี้กี่ไฟละวันนี้
นิดหน่อย นิดหน่อย
วันนี้ไป
ใจรักรู้ป่ะกี่ไฟละ
ขอโทษขอโทษนะครับอ่าว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เจเนซิสเป็นคนลงมือก่อนครับ
อ่า แล้วใครเป็นคนขอยอมแพ้ครับ
ยามากุชิครับ
ยามาเหรอ หนูว่าเจเนซิสเขาเขาไม่ได้น่าเลือดขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าเขาเรียกร้องเท่าไหร่
อืม จริง ๆ นะ ถ้าใจพี่หมอนะกำลังมองว่าจริง ๆ ไม่ต้องเสีย
อืม
อะไรด้วยซ้ำอาจจะแค่โอเคแสนหนึ่ง
แต่มัน
แล้วก็
แต่มันแล้วแต่เขาอะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอันนี้เราให้เขาไก่เกลี่ยกันเนาะเราก็มีหน้าที่แค่ว่าลองให้เขา
ว่าไงจ๊ะรัก
ต่อรองกัน
หนูออกไปส่งเขาเขาอยากเขาอยากให้เจสซี่ขอโทษมากๆ แบบเขาพูดเลยว่าอยากให้
น่าจะแบบแค่ขอโทษ
อีเจหัวแดงอีหัวแดงขอโทษทุกคนได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แบบเต็มใจอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อ่า
เราเราก็เคยรู้ประวัติใช่ไหมว่าคนนี้ขอ
ยากกว่าเงินอีกนะอีนี่นะ
โทษ
อืม
อืมให้มันขอโทษนะยากกว่าเงินอีก
แต่ ถ้าให้ขอโทษหนูดูทรงแล้วอาจจะแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษละกัน
แต่ถ้าแบบเออขอโทษละกันเพราะว่าดูจากทรงที่เขามายอมแพ้แต่เขายังนั่งแบบนั้นแบบเหมือนยังขอโทษนะยังดูเชิดเชิดอยู่อะหนูว่า ใจจริงแล้วเขาก็แค่แบบอยากให้มันจบจบไม่อยากจะแบบ ไม่ได้ไม่ได้อยากจบจริงๆใช่ใช่ประมาณนั้น
เสียเวลาทำมาหากินอะ
ใช่
ผมว่าอันนี้ก็ก็แล้วแต่เขาแล้วล่ะ
อืมถ้ามองในมุมเจ๊เจ๊รู้สึก
โอเค
เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวไปออกไปเรียกนะครับเดี๋ยวไปเรียกนะขอสักครู่ครับ
ถ้าถ้ามองในมุมเจ๊เจ๊รู้สึกว่า ให้ให้ลองให้ลองเขาไกล่เกลี่ยกันดูก่อน
อืม
ไล่ไป
เขาอาจจะ
ไล่เลขมายื่นหนึ่งยื่นสองไปเรื่อยๆจนกว่าจะโอเคกัน
อืมเขาอาจจะ
ส่วนเรื่องที่ว่า
เขาอาจจะถามมาก่อนก็ได้ว่าถ้าถ้าถ้าเอ่อขอโทษอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่เอาเลยก็ได้
ใช่
ยังไม่เห็นเจเนซิสล้มเลยนะ
ขาจ ยิ
ส่วนเรื่องที่ว่า
No
เรื่องที่ว่าขอโทษหรือไม่ขอโทษหรืออะไรอ่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวไปในเมืองเลยพอสักพักหนึ่งถ้าเกิดเขายังแข็งอยู่จริงเขาก็จะโดนแบบนี้
ไม่มีเลย
ไปบวกกันต่อไป
อีกเหมือนเดิม
ใช่
อืมมันก็จะยังเหมือนเดิม
โอเค งั้นให้เขามาฟังข้อเสนอเนาะ
ให้คุยก่อนโอเค
ใช่
โอเค เอ่อร่อนครับฝากตามฝากตาม
ยามากุชินะครับ
ครับ
เดี๋ยวหนูยืนเดี๋ยวหนูยืนอยู่ข้างๆหนูหิว
หนูเรียกเลยนะ
อ่ะหนูเรียกอะไร
เรียกเลยเรียกเลย
เรียกเลยเรียกเลย
เชิญเลย
นักข่าวนักข่าว
หนูเรียกอะไร
นักข่าวคนไหนนะที่เขาบอกว่ามีคนบอกไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น airdrop แบบนี้ที่ครับ
มาม่าอร่อยมาก
หกศูนย์สี่
ลงเองฮะลงเองลงเอง
เออ เออใครบอกไม่ให้เล่น airdrop
ครับพี่ธารรัตน์
พี่ธารรัตน์ครับ
อ๋อถ้างั้นก็ตามนั้นแหละครับท่านนายกพูด
ใช่ใช่ใช่แต่แต่เหมือนบกยื่นเรื่องแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวรอ
โอเค
โอเค โอเคครับ
ครับครับขอบคุณครับ
พี่หมอจะเปิดพี่ธารรัตน์เหรอครับ
อ่าแต่หมอเปิดอยู่แล้วครับตอนนี้ ไม่เอาทรงเลยฮะ
มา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 จะได้ทันเวลาเนอะ
อ้าวมีใครเรียกฝั่งนี้หรือยังอะ
จะรักไปแล้วจะรักไป
ใจรักไปวิ่งไปเรียกแล้ว
อ่ะข่าวมามาตรงกลางดีกว่าครับ
ขออนุญาตนอกเรื่องนะครับในวอลอีกสิบห้านาทีเราจะปิดรับแล้วใช่ไหมครับ เรื่องถังเช่าและไปท็อป
เอ่อ
ตามเวลาเลย
ยังมีคนมาส่งอยู่ไหมครับ
แล้วข้างนอกมีคนหรือเปล่าครับ
นี้ไม่มีค่ะ รออีกเจ้าเดงค่ะ
สภาครับ
ว่าไงครับ
ครับไป
ผมวันเนี้ยครับ ผมจะมาส่งถังเช่าแต่ผมมาไม่ได้
จะรักไม่อยู่ครับพี่หนูเรียกเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนัด
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
รอบก็ได้ครับ
ครับ
สองแก๊งสองแก๊งนี้ก็ได้
เดี๋ยว พิเศษให้ครับไม่เป็นไร
โอเค ขอบคุณมากครับ
พี่พี่อ่านโทรศัพท์หน่อย
อ่านแล้วอ่านแล้ว
พิเศษคือลดราคาให้พิเศษนะคะ จาก
เฮ้ยเฮ้ย
สามเหลือสิบเหลือเก้าประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะส่งหมอส่งหมอเลยส่งหมอเลย
จะรักบอกในวิทยุเลยครับ
ขออนุญาตเลี้ยงหลานด้วยครับไม่มีคนเลี้ยงอะฮะ
จะรักบอกบอกบอกในนี่เลยครับ ทุกคนจะได้ได้ยิน
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ที่ฟังตะกี้
สักครู่นะครับรอสักครู่นะ
เขาอยากได้คำขอโทษจากพี่สตีฟไม่ใช่เจสีหัวแดงเหมือนกันหนูเข้าใจผิดแล้วก็ประมาณเงินหนึ่งถึงสองแสนไม่เอาแท็กแต่อยู่ที่เขาเจรจากันก่อนเราคิดเลยว่าน่าจะไม่ต้องถึงเราน่าจะให้เขา
ครับผม
โอ
เคลียร์กัน
เคครับ
โอเครับทราบ
เอ่องั้นก็อ่ะทาง
ทางเจเนซิสจะเรียกค่าเสียหายกับทางยามากุชิยังไงบ้างครับ หรือว่าจะไกล่เกลี่ยกันต่อ
อ่าผมขอเรียกเท่าเดิมแล้วกันครับสองแสนแล้วก็ขอให้ลุงสตีฟขอโทษด้วยครับ กับคำที่เขาพูดมา
อ่าอ่าขอโทษนะครับ ผมขอต่อรองนิดนึงได้ไหม
ครับ
แต่ว่าผมว่ามูลค่าก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
ก็คือผมขอเหลือแสนห้าได้ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของในส่วนของอะไรที่เหลือๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะฟาร์มมาให้ได้ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่เราเล่นกันไปวันเนี้ยครับ เงินมันก็เหลือค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าเมื่อวานอ่ะสองแสนที่จะเอาให้อ่ะคือสุดตัวจริงๆแล้วครับ
เข้าใจครับ
ครับ ผมขอเป็นแสนห้าแล้วก็ขอเป็นฟาร์มของอย่างอื่นให้ได้ไหม
อ่าได้ครับ แต่ว่าเรื่องสตีฟล่ะครับ
ครับผม
เอ่อจริง ๆ วันนั้นผมขอโทษคุณคินไปแล้วนะต่อหน้าเมื่อเมื่อเมื่อรู้ทุกอย่างผมก็คุยกับคุณคินไปแล้ว ผมก็ขอโทษไปแล้ว แต่ว่าเอ่อวันนี้ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริง ๆ ตั้งใจขอโทษจากใจจริง ๆ อยู่แล้วตั้งแต่วันนั้นแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับผม
ครับผม
โอเค ทางเจเนซิสเอ่อโอเคไหมครับสำหรับคำขอโทษของทางสตีฟ
โอเค แล้วก็แสนห้า
โอเคครับ
ครับ
กับทรัพยากรเหรอครับ
ใช่ครับผมก็อย่างอย่างของเราอะครับ อันนี้
เค แบ็ก ได้ไหมครับ
ผมขอโอ้เอา kk Back ผมผมไม่ค่อยได้ฟาร์มอะดิมันเลยไม่ได้เปิดกล่อง เอาอย่างนี้ไหมครับว่าเราเรามีปัญหากันเรื่องหมูใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเนี่ย
ครับ
ผมมีกันเจ็ดคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้หมูคนละร้อยร้อยแพ็คได้ไหมฮะ
งั้นเอาเป็นเป็นเงินไม่ดีกว่าเหรอครับ
อืมมันมีถ้าเอาเป็นเงินผมขอเวลาได้ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าจะให้เลยอะเรา
ได้ครับได้ ได้ครับ
เราไม่มีแน่นอนอยู่แล้ว
ผมผมไม่ได้ให้จ่ายเลยแน่ๆครับ ผมเข้าใจ
โอเคไทำไลน์ให้ผมกี่วันครับ
เวลาทำหมูใช่ไหมครับ
อ่า เวลาฟาร์มหาหาเงินมาให้อะครับ
แสนห้าเนี่ยเจเนซิสจะให้กี่วัน
เจเนซิสให้เขากี่วันครับ
ผมให้สามวันแล้วเนี่ยแล้วกันครับ
โอ้สามวันเยอะไปเป้าพี่
ไม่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 
มีมีมี
อ่า
สามวันครับ
สาม
ผมว่าถ้า
วันใช่ไหมครับ
ถ้าเจ็ดคนขึ้นเกาะผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ
ได้ครับผมงั้นอ่า วันนี้ยี่สิบสอง
ครับผม
วันคริสต์มาสนะครับ
ก็คือวันที่ยี่สิบห้า
ครับ ได้ครับ
ภายในยี่สิบห้าเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืน
ได้ ได้ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยว อ่า ให้ผมมาส่งมอบเงินที่สภาใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับที่สภาก็ได้ครับ
ได้ครับ สภาก็ได้
ได้ครับ
จะได้รับ
เจ๊ขอเช็คจำนวนอีกทีสรุปแสนห้าหรือสองแสนเอ่ย
แสนห้า
เพราะตอนแรกเอาแสนห้ากับฟาร์มตอนนี้เป็นเงินล้วนจะเป็นเท่าไหร่คะ
อืมถ้าหมู หมูป่าเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยตัวใช่ไหมครับ
อืม หมู
หมูแพ็ค
เอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าสองสองแสนน่ะถ้าสามวันน่ะหมูป่ายังไงก็ไม่ทันครับอันนี้ผมเรียนตามตรงเดี๋ยวผมไปฟาร์มอย่างอื่นให้นะ
อืมพี่จอจะ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดเอาหมูป่าจริงๆอ่ะยังไงก็ไม่ทันครับรอบหนึ่งผมได้ไม่เกินห้าสิบตัวเอง
ครับผม
ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วคือเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับสามวัน
ถ้างั้นเป็นอย่างอื่นดีกว่าครับที่ที่ไม่ใช่หมู
เอาว่าอย่า
เป็นเงินเป็นเงินสองแสน
งั้นเอาเงินสองแสนเนาะ
เป็นเงิน
ตั้งแต่แรก
ไปไหมครับ
ได้เอาเงินสองแสนแล้วกันครับ
พี่พูดเลยพี่
ตอนว่าไง
เอาตามมันครับสองแสนดีกว่าครับ
ครับ
ได้งั้นสองแสนวันที่ยี่สิบห้าก่อนเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
สองแสนสามวันทางยามากุชิโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนะครับถือว่าตรงนี้จบกันด้วยดีนะครับ
ครับผม
โอเคอันนี้ถือว่าเป็นเอ่อจบนอกสภาก็ ผมจะ เอ่อให้ cooldown เลยนะเพราะว่าอันนี้เราเราไม่ได้แบบว่าต้อง ต้องแบบว่ามีข้อเสนอข้อที่สองหรือถ้าไม่ส่งวันนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะนับ cooldown ให้เลย
ถ้าถ้างั้นมีดีกว่าครับ
ครับ
ก็คือถ้าถ้าไม่ส่งตามกำหนดอะครับ
ถ้าไม่ส่งตามกำหนด จะเรียกอะไรเพิ่มเติมครับ
พูดต่อเลยฮะ
ตีต่อครับ
โอเคได้ครับผมดีลตามนั้นฮะ
โอเคถ้างั้นผมจะนับ ก็ต่อเมื่อส่งสองแสนเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะวันไหนก็ตาม ภายในวันที่ยี่สิบห้าตอนเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณทั้งสองแก๊งครับ
ทั้งสองแก๊ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสภาและเจเนซิสนะครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษครับขอโทษนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษ
ครับ
เราออกข้างหลัง
ปล่อยเงินกู้ดีไหม
ขอบคุณสภาด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สภาตีผมแล้วสภาไม่ให้ผมออก
สภาขังไว้
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเปิด
ขอบคุณนะคะสภาขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ครับครับครับ
เมลอนอยู่ไหน
ยามค่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวไปรับ
เอาสภามาจะไวกว่านะพี่
อ๋อแล้วก็
ต่อไอ้เหี้ยต่อให้กูเหนื่อยเพิ่มกูงง
พี่เราต้องเก็บรถ
เดี๋ยว
เท่าเดิม
เดี๋ยวคืนนี้เอามาส่งก็ได้ครับ
เอาหนูอยากทราบว่าจุดออกเวร
ไหวไหม หรือว่าอยากจะไปฟาร์มก่อน
ไม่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 คือเอาเอาให้เลยได้ไหม
เอาให้เลย
อ้วนๆเลย
เพราะว่าถ้าเอาให้เลยมันจะได้จบเลย จะได้ไม่ต้องมานั่ง
ชั้นแรกใช่ไหมคะ
ไม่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 เดี๋ยวค่อยคุยกันคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน
คุยกันก่อน
คุยเอาคุยคุยเอา
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับผมเรื่องถังเช่าพวกนี้แล้วกัน
ได้ได้ครับ